สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่แบงค์ครับวันนี้เรามาอยู่ที่
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ไม่ได้ไกลมากนะฮะอยู่ที่เขตนนทบุรีนะครับอยู่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเรามาดูโครงการโครงการหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นโครงการที่ต้องชมก่อนว่าผู้รับเหมา รักษาหน้างานได้สะอาดมากในฐานะที่เราเองเป็นผู้รับเหมาที่หน้างานค่อนข้างสกปรกบางครั้งนะฮะแต่ตอนนี้ไม่ได้นะซีเรียสเหมือนกันนะฮะผมยืนอยู่ข้างกับพี่แบงค์นะฮะพี่แบงค์พี่แบงค์แนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
ครับ ครับผมแบงค์นะครับธนทรเหลืองไพฑูรย์นะครับ ก็เป็นเจ้าของโครงการนี้ครับ
ชื่อโครงการอะไรครับพี่แบงค์
ชื่อโครงการ The Peace
The Peace Peace แปลว่าสันติภาพความสงบ
Peace ความสงบสุข
ความสงบสุขนะฮะ The Peace
ใช่ครับ The Peace กาญจนาราชพฤกษ์
อ๋อวิธีตั้งชื่อนะฮะจริงๆเราอยู่ในซอยกาญจนาแต่ว่ามันไม่ได้ห่างจาก
กาญจนาภิเษก
ถนนกาญจนาภิเษกนะฮะแล้วความเจริญแถวเนี้ยเราก็จะมีถนนอ้างอิงอีกเส้นหนึ่งก็คือถนน
ครับ ราชพฤกษ์
ราชพฤกษ์นะเวลาที่เราตั้งชื่อก็จะเป็น
ครับ
The Peace กาญจนาราชพฤกษ์โอเคไหมฮะฟังดูไฮโซเนาะ
อ่า ดูดีนิดขึ้นมานิดนึง
ดูดีขึ้นมานิดหนึ่งใช่ไหมฮะ
<laughs> ครับ
อ่ะสั้นๆอันนี้เป็นโครงการแรก
ใช่ครับโครงการแรกครับ
ครับผมก่อนหน้านี้พี่แบงค์ทำอะไร
ผมทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ครับ เป็นโรงงานคอนกรีตผสมเสร็จ
อ๋อเป็นแผ่นปูนภาษาบ้านๆเราเป็นแผ่นปูน
แผ่นปูนแผ่นปูน แผ่นปูนแผ่นปูน
ตอนนี้มีกี่แผ่นละ
สองแผ่นครับ
สองแผ่นนะฮะแล้วก็ ยังมีธุรกิจอื่นอีก
ก็จะมีมีร้านบาร์เอาอย่าเรียกร้านอาหารบาร์แล้วกัน
บาร์ใช่ไหม ฮะ
Red Dog Cafe and Bar น้ำดื่มที่ทุกท่านดื่มอยู่ตอนนี้เป็นของร้านเรา
โอ
อ่า
้ อะไรนะ Red
Red Dog หมาแดงฮะ
อ่าหมาแดง
อืม
Red Dog Cafe ถ้าเราเข้าไปตั้งแต่จะกลายเป็นหมาเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> เวลาเมาเวลาเมา
เวลาเมาเวลาเมา
<laughs> เวลาเมาเขาจะเมาเหมือน
เที่ยงคืนจะออกมาน่ะ
เที่ยงคืนก็ Red Dog ละ
Red Dog เลย
<laughs> ไม่แปลว่าเราสร้างบรรยากาศให้อินเนาะ
อ่าให้มันดูดูร้อนแรงน่าน่าเที่ยวอ่าครับ
เออ เออร้อนแรงใช่ป่ะ
ร้อนแรง
อ่าแต่เราสำหรับเหมาะกับการพักผ่อนเนาะอยู่ที่ไหน Red Dog เราเนี่ย
อยู่ซอย ซอยถัดไปจากซอยนี้ครับซอยหนึ่งวัดพระนอนบาง
อ๋อซอยวัฒนซอยบ้านอาจารย์อยู่ป่ะเข้าหลังพระปิ่นสามใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับอาจารย์
เออเนาะก็แสดงว่าถิ่นนี้ไม่ได้ไกลนะครับ
ครับ
ทำมานานยังแผ่นปูนกับลัน
แผ่นปูนทำมาสิบปีแล้วครับ
สิบปีแล้วใช่ป่ะ
แล้วก็ Red Dog เนี่ยทำมาก่อนโครงการนี้ประมาณสองปีทำกับ
สองปี
คุณสมเมดาบนูน
คุณสมเม
เป็นหุ้นส่วนร้านกันสองคน
อ๋อพี่เมย์ราบานูน
อ่า พี่เมย์ของเรานี่แหละ
ลาบานูนก็คือพี่เมย์มือกลองนะฮะอ่าพี่เมย์รูปหล่อ
ลาบานูนมือกองมือกองอ่าแล้วก็มาทำโครงการนี้
ครับผมแล้วมาทำโครงการนี้ด้วยกัน
ด้วยกัน ใช่ครับ
โครงการนี้เกิดขึ้นมาได้ไงบอกว่าเป็นโครงการแรก
โครงการนี้จริงๆเนี่ยมันเกิดจาก แรงบันดาลใจจากที่ผมเนี่ยได้ไปลงคอร์สชวนคุณรวย
รุ่นอะไรไม่รู้จำไม่ได้
สามเจ็ด
ไอ้สามเจ็ดนี่รุ่นเดียวพี่โขป่ะ
เอ้ยสามห้าหรือสามเจ็ดมันสามเจ็ด
อ๋อสามารถเป็นรุ่นพี่พี่โขไอ้คุณเป็นรุ่นน้องคุณต้องคารวะรุ่นพี่อ่าครับผมสามห้า
สามเจ็ด สามเจ็ดประมาณสักห้าปี
ห้าปี
ห้าปีแล้วผมก็ ต่อด้วยสร้างเก่ง
ห้า
อ่าประมาณ ถัดติดกันเลย
ครับ
แล้วก็วิ่งซื้อที่หาวิ่งอยู่สามเดือนก็ ไฟแรงฮะอาจารย์ได้ที่ผืนเนี้ย
อ่าฮะ อ๋อพอเรียนจบเนี่ยก็คือว่าจะลงมือแล้วลุย
ลุยละอ่า
หาที่
หาที่ละ
สามเดือนได้ที่แปลงนี้ที่แปลงนี้หลายคนคนชมมากเลยว่าเฮ้ยหาได้ยังไงคือความหมายว่าที่แปลงนี้เราไม่เสีย
ครับ
พื้นที่ที่เป็นถนนอะไรเลยถูกปะ
ใช่ครับใช่ครับคือ
ไอ้ที่ที่ประมาณเท่าไหร่นะแปลงนี้
ที่ สองร้อยตารางวา
สองร้อยตารางวาหน้ากว้าง
หน้ากว้างสี่สิบเมตรเอ่อสามสิบเก้าจุดกว่า
ก็ตีว่าสักสี่สิบเมตร
สี่สิบลึกยี่สิบ
โอ้ยสวยไหมฮะ นี่คือที่ในฝันนะผมบอกพวกเราเลยนะเซลล์สี่สิบลึกยี่สิบก็เลยมา
ครับ
ออกแบบแต่ก็ทิ้งไว้นาน
คือหลังจากตอนที่ผมได้ที่เสร็จเนี่ย
อ่า
มันก็ได้จังหวะคือผมมาขยายโรงงานที่สองอยู่ตรงเนี้ยข้างหลังเนี่ยฮะ
เออหมายถึงว่าแผ่นปูน
แผ่นปูนที่สอง
เอส ซี จี ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแล้วก็เลยหยุดเลย
อ่า ครับผม
หยุดไปเลยเนี่ยห้าปี
ห้าปีไม่ทำอะไรเลย
ไม่ทำอะไรเลยจนเอ่อพอจะทำขึ้นมาอ่าโอเคแผ่นปูนมันโอเคมัน
อ่า
set up เรียบร้อยละ
ครับ
ก็โทรหาคุณเว
อืม
พี่เวเรานะฮะ
อ่าพี่เวเราพี่เว
พี่เวก็บอกว่า
เดอะพออ่าเดอะพอราชพฤกษ์อ่า
ผม เดี๋ยวพอผมก็ปรึกษาว่าผมจะทำแกบอกว่าพี่แบงค์ไปเรียนอีกคอร์สหนึ่งไป พี่แบงค์ไปเรียนเอ่ออะไรนะ
อืม สร้างขายหลัง
สร้างบ้านหลังแรกให้ได้ล้านสร้างขายหลังแรกให้ได้ล้าน
อ่าสร้างขายแรงได้ล้านอ่า
แกก็ไล่ผมเรียนนี้
อ่า
แล้วก็เรียนจบ ผมก็ ไล่เมย์มาเรียนอีกเหมือนกัน
เบรกกันไปไล่เรียนกันครบทุกคอร์ส
อ่าใช่ครับ
อ่า
ก็มันก็เลยได้เรื่องได้แรงบันดาลใจได้ความรู้ได้แนวคิดในการทำ
อ่า อ่า อืม
ได้ที่อันดับแรกที่มันได้มันได้ใจก่อน
อืมอืม
เรากล้ากล้าทำกล้าลงทุน
กล้าละกล้าลงมือละ
เพราะที่แรกเราไม่กล้าเราไม่รู้ฮะว่าเอ้ยเราจะเติมยังไงจะไปยังไงการวางผังการทุกอย่าง
อืมอืม อืมอืมอืมครับผม
ผมเรียนจบผมก็รู้สึกว่ามีของเว้ยกูมีของอ่า
อ่า ครับ
ก็เลยลุยเลย
ลุยเลย
ลุยเลยใช่
ใช้เวลานานเนี่ยเนี่ยตอนนี้
เอ่ออันนี้
ได้เริ่มก่อสร้าง
เริ่มตั้งแต่ประมาณมิถุนาปีแล้ว
ปีที่แล้วใช่ป่ะ
ครับ
ก็เจ็ดแปดเก้าเดือนละ
ประมาณนั้นครับอาจารย์
อ่านะต้องเริ่มต้นนะครับโอเคโอ้
ครับ
เราดีไซน์กันเอง
ใช้ ใช้ดีไซเนอร์ครับอาจารย์ดีไซเนอร์
ใช้ดีไซเนอร์แต่เราเป็นคนให้
เราผมเขียน layout ไปแล้วก็บอกว่าเราอยากได้แบบเนี้ย
อ่า ครับ
เราอยากได้ทาวน์โฮมที่มีสวนกลางบ้าน
อืม
อยากได้ foyer แบบนี้
ครับผม ดูได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เอาผมขอแทรกแทรกรูปให้พวกเราดูนะ
ครับ
เอ่ออันนี้ตรงไหน foyer นี่เหรอ
นิดสั้นๆเนี่ยครับอาจารย์
นี่นะ
เนี่ยเนี่ย
อ๋อครับผม
นิดนึงนิดนึงเป็นโถง
อืมแล้วก็ข้างในนี่จะเป็นครัว
เป็นครัว built-in
ฮะ
ครับ
อ๋อ
แล้วก็ตรงนี้มี courtyard กลางบ้าน
แล้วก็ มี courtyard กลางบ้านด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะแทรกรูปให้ดูนะว่าตรงนี้เป็นเป็น
ครับครับ
courtyard กลางบ้านนะฮะเราก็ขึ้นไปข้างบนตัวนี้เคลมว่ากี่ห้องน้ำกี่ห้องนอนนะ
สี่ห้องนอนสามห้องน้ำครับอาจารย์
สี่ห้องนอนแล้วก็สามห้องน้ำห้องน้ำข้างบนมีสองห้องข้างล่างมีหนึ่งห้อง
ครับ ใช่ครับ
ห้องนอนอยู่ข้างล่างหนึ่งห้องข้างบน
สามห้อง
สามห้องนะครับ แบบนี้เขาเขาเรียกแบบอะไรนะ เป็น
ผมให้คอนเซ็ปต์เป็น beach house คือเขาอาจจะเรียกว่าเป็น modern นะครับอาจารย์แต่ว่า
อ่าฮะ
สำหรับผมคือคำว่า modern มันมันเป็นอีกแบบหนึ่ง
ครับผม
แต่ผมรู้สึกว่าแบบอันเนี้ยมันเป็นแบบที่ อาจจะเป็นเอ่ออะไรล่ะ modern luxury หรือเปล่าก็ยังไม่ใช่ luxury ดี ผมให้อารมณ์ว่ามันเป็นบ้านบ้านเพื่อการพักผ่อนน่ะ
อืม สบายสบาย
สบายๆแบบเหมือนเราไปบ้านพักผ่อนริมทะเลอย่างเงี้ยเข้ามาแล้วจะต้องรู้สึกอย่างนั้น
อ๋อ
อ่า
ครับผม beach house
beach house
ริมทะเลนะฮะโอ้สวยมาก
ครับ
หน้ากว้าง
หกเมตรครับ
หลัง หกเมตรนะฮะ
หกเมตร แล้วก็ลึกที่จอดรถก็ลึกหกเมตรเหมือนกัน
หกคูณหกเมตร สวยมากนะครับหกหกสามสิบหกห้องนี้น่าจะเกินหกเมตรไปหน่อยนะ นะห้องมุมเนาะ
สิ่งที่เน้น สิ่งที่เน้นก็คือรั้ว
ครับ
อันเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นไอเดียจากทางคุณเว
อืมอืมอืม
ผมผมเคยไปดูโครงการคุณเวที่เป็นทาวน์เฮาส์ชุดแรกที่แกสร้างอยู่ตรง
เอ่อ
นครอินทร์
Life Space ที่ดอนเมืองเทิดราชัน
เออไม่ที่ก่อนหน้านั้นนะครับอาจารย์ที่เป็นที่เป็นไม่มีโครงการอ่ะ
อ๋อ อยู่ตรงนี่เองตรงท่าน้ำนนท์
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยครับ อ่าผมไปดูแล้วแกก็พาดูแกบอกว่าพี่แบงค์บ้านต้อง
อ่า
รั้วเนี่ยขั้นต่ำนะต้องเมตรเก้าสิบ
อ่าอ่า
ผมก็จำมาเลยว่ามันจะต้องรั้วมันต้องสูงไว้ก่อน
อ่า
แล้วผมก็ถามดีไซเนอร์ว่าเฮ้ยเป็นไปได้ไหมว่าผมอยากได้รั้วสูงแบบ ที่สุดเท่าที่จะทำได้อะโดยที่มันไม่ไม่ดูแบบทึบจนเกินไป
อืมอืม ครับ
ก็เลยออกมาเป็นสองเมตรห้าสิบ
ป๊าด
ครับ
แต่ว่าเราต้องดูสไตล์ลูกค้าที่จะอยู่บ้านลักษณะนี้นะเขาจะชอบความเป็นส่วนตัว
ส่วนตัว
สูงนะฮะมันจะเป็นคนละแนวในการดีไซน์ในการออกแบบเนี่ยพวกเรา ก็จะต้องมี choice ในการเลือกตัดสินใจนะเพราะว่ามันบางคนก็อาจจะไม่ชอบบางคนอาจจะชอบแบบโปร่งๆอะไรสูงแค่ร้อยหกสิบเจ็ดสิบประมาณนี้นะแต่นี้มันด้วยอารมณ์หนึ่งก็คือว่ามันติดถนนสาธารณะเลยถูกปะ
ครับ ครับ ใช่ครับใช่ครับถนนสาธารณะเลย
อาจจะต้องการความเป็นส่วนตัวประมาณนี้นะ
ต้องเป็นส่วนตัว
โอเคเปิดราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะ
สามจุดเก้าเก้าล้าน
สามจุดเก้าเก้า ล้านนะฮะสี่ห้องนอนสามห้องน้ำ
สี่ห้องนอนสามห้องน้ำ
ฮะพื้นที่ใช้สอย หนึ่
ร้อยแปดสิบสี่จุดห้า
งร้อยแปดสิบสี่จุดห้า ตารางเมตรนะครับโอเค ลูกค้าสนใจเข้ามาดูเรื่อยๆฮะ
มีมาเรื่อยๆครับมีเรื่อยๆตอนนี้ครับ
โอเคก็ดีใจด้วยนะนี่เป็น
ครับอาจารย์
first project เป็นโครงการแรก
ครับ โครงการแรก
นะฮะพวกเรามาดูงานกันหลายคนก็เห็นแล้วก็ชมว่าเป็นงานที่ผู้รับเหมาทำงานได้เรียบร้อยเนาะอันนี้ก็จะถือว่าเป็นความสามารถของเจ้าของโครงการด้วยเป็น owner ด้วยนะฮะสามารถที่จะดำเนินการให้สำเร็จสมความตั้งใจได้นะครับอขอบคุณพี่แบงค์มากนะครับที่ ให้แนวคิดให้ไอเดียแล้วก็ให้เราได้เข้ามาชมบ้านนะฮะในวันนี้นะครับอาจารย์ก็ขออวยพรให้ ประสบความสำเร็จนะมีโครงการต่อๆไป หมื่นล้าน ครับผม เอาผมให้หน่อย อ่าโอเคครับ